สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับแต่ว่า วันนี้พิเศษสักหน่อยนะครับเพราะว่าจะพูดถึง member ทาง ฝั่งวงพี่สาวฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างนะครับก็ อยากจะพูดถึงน้องคนนี้มานานแล้วนะครับและก็ได้โอกาสพูดถึงสักทีก็คือน้อง โอกิโนะยูกะหรือโอกิยูกะสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง NGT48 นั่นเอง นะครับก็ ต้องบอกแหละว่าผมชื่นชอบน้องยูกะจังหรือว่าที่คนไทยเรียกกันว่าน้องกุ้งมา ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับก็ตั้งแต่ผมเริ่มตาม วง BNK48 นี่แหละนะครับช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ ตรงกับ เพลงจาบาจาทางฝั่ง AKB48 ออกมาพอดีนะครับแล้วผมก็ช่วงนั้นก็เริ่ม ไล่ทำความรู้จัก member ญี่ปุ่นแต่ละคนไปนะครับก็ จิ้มจิ้มไปใน MV นั่นแหละก็จะมี center นาจังนะคนนี้รู้จัก พอเป็น center ก็เริ่มรู้จักแล้วเอ้ยผมสั้นเท่ดี คนนี้ยูกิลินจำได้เพราะว่า น้องจ๋าน้องมิวสิกก็เคยได้ขึ้นเวทีกับยูกิลินมาแล้วนะครับคนนี้ผมชอบมากด้วย สวยน่ารักนะครับแล้วก็ คนนี้ไซยาเน่เป็นคนที่แคปเชอร์ชอบ คนนี้จูลีนะ ดังมากๆนะครับเป็น center ที่ได้เป็น center เพลงหลักที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ 48 กรุ๊ปเลยนะครับในเพลงโอโกเอะไดมอนด์ตอนนั้นอายุ 11 ปีสุดยอด นะครับหรือว่าไล่ๆไปคนนี้ซัชชี่ ดังมากๆชนะเลือกตั้งเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ นะครับแล้วก็ไล่ไปมีใครอีกไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆจนมาสะดุดกับ สาวเอวบางร่างน้อยผมม้าคนหนึ่งนะครับ ก็เฮ้ยใครวะคนนี้น่ารักน่ารักมากเลยแต่ไม่รู้จักตอนนั้นผมหน้าใหม่มาก มันยังใหม่กับ 48 กรุ๊ปจริงๆไม่รู้จักเลยถ้าให้ พูดชื่อนักบอลยัง พูดง่ายกว่าช่วงนั้นวันๆอยู่แต่ในสนามบอลนะครับก็ สงสัยว่าเธอคนนี้เป็นใครก็ ไปสอบถามข้อมูลจากผู้รู้ก็ได้ความมาว่า น้องชื่อ โอกิโนะยูกะ หรือว่าโอกิยูกะ NGT48 สมาชิกรุ่นที่ 1นี่แหละแล้วก็ <coughs> คนไทยก็เรียกกันว่า น้องกุ้งนะครับหลังจากนั้นผมก็ อยู่ในช่วง คลั่งรัก <laughs> น้องโอกิยุกะน้องกุ้งมาตลอดนะครับก็ไล่หาข้อมูลไปเรื่อยๆเลยว่าเอ้ยน้องเป็นใคร อะไรยังไงมีอะไรน่าสนใจยังไงนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจมากๆเลยก็ คือในช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีงาน เลือกตั้งแล้วกันทางญี่ปุ่นเขาเรียกว่า งานเลือกตั้งนั่นแหละนะครับ ก็จะพูดงานเลือกตั้งนะ ก็ทางญี่ปุ่นเขา ก็มีแบบให้แฟนคลับซื้อซีดีมาโหวตเหมือนเราเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ ใน ปีนั้นเนี่ยน้องโอกิกะได้ติดอยู่ในกลุ่มคามิเซเว่นด้วยนะครับก็แบบ โห ไม่ธรรมดาเว้ยนี่มันช้างเผือกมากๆเลย นะครับก็ตามหวีดชื่นชอบน้องมาตลอดเลย นะครับแล้วก็ ที่ผมว่าทุกคนน่าจะจดจำกันได้ดีก็คือในงาน เวอร์ เซบัสสึนะครับก็งานเลือกตั้งครั้งสุดท้ายที่เพิ่ง ที่จัดขึ้นนะครับนะเวลานั้นแล้วก็มี น้องๆ BNK ของเราไปร่วม สมัครด้วยถึง10คนแล้วก็ Capture กับ Music ก็ติดอันดับด้วยเนี่ยแต่ว่า น้องโอกิโนะยูกะน้องกุ้งเนี่ย ติดอยู่ในอันดับที่4เลยทีเดียวแล้วก็ในช่วง speech ที่น้องต้องพูดขอบคุณแฟน คลับเนี่ย น้องพูดแบบรัวมากแรปเป็นแรปเปอร์เลยนะครับถ้านึกไม่ออกเป็นไงให้นึกถึงเวลาที่ น้องปิงน้อง โยเกิร์ตน้องปีโป้พูดนะครับทรงนั้นเลยนะครับก็แบบน่ารักโดนใจผมมากจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าย้อน กลับไปถึงชีวิตช่วงแรกของน้องเนี่ยก็ไม่ได้สวยหรูนะครับน้องมา ออดิชั่น คัดเลือกเข้าสู่วงเข้าสู่18 48 กรุ๊ปเนี่ยบ่อยมากนะครับแล้วก็ต้องผิดหวังกลับไปแทบทุกครั้งเลยแต่สิ่งที่น้อง ยังทำมาเสมอเลยก็คือน้องสู้ไม่ยอมแพ้นะครับถ้าแปล เป็นภาษาไทยก็จะเหมือนกับที่นีนี่พูดนะครับน้องนีนี่พูดไว้ที่ตอบคำถามพี่จ๊อบว่า จะถ้าไม่ติดจะมาอีกไหมนีนี่ก็ตอบไปว่า พี่จะได้เห็นในทุกครั้งที่มีการออดิชั่นน้องโอกิยุกะน้องกุ้งเนี่ยก็คิดแบบเดียวกันนะครับน้องก็ มาสมัครทุกครั้งเช่นกันแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่ การเป็นสมาชิก รุ่นที่1ของวง NGT48 ในที่สุดก็ได้เป็น โอกิโนะยูกะสมใจนะครับแล้วก็ความสำเร็จของน้องก็ เข้ามาหาตัวเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างที่เล่าไปนั่นแหละแล้วก็ ชีวิตน้องน่าจะพุ่งแรงไปเรื่อยๆนะผมว่าถ้าเป็นไปตามระบบเป็นไปตาม ขั้นตอนไปเรื่อยๆผมว่าน้องมีโอกาสที่จะชนะ เลือกตั้งเป็นที่หนึ่งได้เช่นกันแล้วก็อาจจะเป็น center ต่อ center ของ AKB48 ได้สักครั้งนะครับเพราะว่าใน วง NGT48 น้องก็เป็น center อยู่บ่อยครั้งแหละนะครับแต่ว่าชีวิตมันก็ พลิกนะครับก็เจอพายุที่โหมกระหน่ำแรงมากๆนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีคนโรคจิตประเภทหนึ่งคนร้ายนะครับที่ อยู่ๆก็เข้ามาป่วนวง NGT48 ที่ช่วงนั้นยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากๆเนี่ยก็อยู่ๆก็เข้ามาป่วน มา บุกเข้าหา member คนหนึ่งที่ชื่อมาโฮนะครับแล้วก็ บุกถึงห้องนะครับแล้วก็คำให้การของคนร้ายบอกว่า ได้ที่อยู่ของมาโฮมาจาก member ตัวท็อปคนหนึ่งของวง NGT48 นะครับซึ่งพอคำให้การมันเป็นอย่างนี้เนี่ยผู้ต้องสงสัยก็หนึ่งในนั้นก็จะมีชื่อของน้องกุ้งน้องโอกิยุกะทันทีเพราะว่าโอกิยุกะนี่ก็คือ member ระดับตัวท็อปของวงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแฟนคลับที่พร้อมที่จะเชื่อ คนสติไม่ดีคือไม่มีความคิด ที่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยก็พร้อมที่จะเชื่อคนร้ายคนนี้นะครับแล้วก็รุมส่งข้อความรุมด่า member ระดับตัวท็อป กระหน่ำนะครับ ไม่ว่าเป็นนาคาอิริกะทาคาคุระโมเอกะหรือ OGINO YUKA เองโดนกันหมดนะครับหรือ member ช่วงนั้นนะแบบโอ้โหพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกกันมากๆนะครับยิ่ง official ไม่จัดการเรื่องนี้อะไรให้จริงจังเนี่ยมันก็ทำให้ member ของวง NGT แบ่งเป็น2ฝัก2ฝ่ายก็คือฝั่งหนึ่งก็อยู่ข้างมาโฮโฮงอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ข้าง member ตัวท็อปแล้วก็ทะเลาะกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย เมื่ออะไรมันไม่ชัดเจนไปเรื่อยๆเนี่ย member ก็เริ่มทยอย grad ทยอย grad ไปเรื่อยๆนะครับกว่าความจริงจะปรากฏว่า ผู้ร้ายเนี่ยมาสารภาพทีหลังว่าทำคนเดียวไม่ได้มีใครให้ข้อมูลเรื่องที่อยู่ของมาโฮเนี่ย วงก็ ดำดิ่งลงเหวไปลึกมากๆจริงๆนะครับ member ก็ grad ไปเยอะมากจนไม่รู้จะกลับฟื้นขึ้นมาได้อย่างไรเช่นกันนะครับถ้าคุณเป็นน้องกุ้งเป็นน้อง OGINO YUKA จะทำอย่างไรครับ คือถ้าเป็น <laughs> เอาผมพูดตรงๆนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมอยากจะจับคนร้ายมาแบบ กระทืบ กลางทุ่งนาเมืองนิงาตะมากเลยหรือไม่ก็จับไปมัด อยู่กลางเส้นทางรถไฟ ที่รถไฟสาย 315 วิ่งเข้าสู่เมืองนิกาตะให้รถไฟทับมากเลยแต่แบบ น้อง OGINO YUKA ไม่ใช่นะครับน้องก็ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นอ่ะมันเป็นกฎแห่งกรรมไปนะครับใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับ ผลตอบแทนไปอย่างนั้นนะครับส่วนตัวน้องเองก็ ด้วยความที่น้องพยายามอยากเป็นไอดอลมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยน้องก็ ไม่ตัดสินใจประกาศจบการศึกษาใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งตามจริงเนี่ยชื่อเสียงของน้องเนี่ยน้องประกาศแยกไปก็มีงานอื่นรออยู่เยอะแยะมากมายแน่นอนแต่ว่า น้องอยากเป็นไอดอลน้องก็ ทำหน้าที่ของการเป็นไอดอลต่อไปก็ ยังคงทุ่มเทยังคงทำงานหนัก ยังคงสร้างเสียงหัวเราะสร้างความสุขให้แก่ผู้คนเหมือนเดิมนะครับ ทั้งที่บางทีก็ยังมีคนที่ยังโง่เชื่อ เรื่องราวผิดๆยังเข้าใจน้องผิดๆอยู่รุมด่าน้องอยู่แต่น้องก็ไม่สนใจนะครับผมชื่นชมน้องมากๆเลย นะครับแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังจำกันได้เนี่ยในช่วง โควิด -19 ระบาดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือแล้ว ช่วงที่ คือน้องมายูเนี่ยเขาก็โดนกักตัวอยู่ที่บ้านเช่นกันไม่รู้จะทำอะไรก็ไลฟ์เล่นกีตาร์ร้องเพลงให้คนดูคนฟังไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีเสียง น้องไลฟ์ใน IG ไงมันจะมี10คนขอเข้ามาร่วมไลฟ์ได้แล้วก็ คนที่ขอเข้ามาน้องเข้าไปดูก็คือ OGINO YUKA เนี่ยแหละนะครับก็ โอ้โหเป็นผมผมก็ช็อกนะเพราะว่ามายูเขาคามิ OGINO YUKA อยู่แล้วแล้วก็เคยเจอกันสมัยไปทำงานที่ญี่ปุ่นด้วยกัน นะครับแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบโอ้คนที่ตัวเองชอบเนี่ย จะส่งข้อความมาขอไลฟ์สดด้วยกันนะครับวันนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ ประทับใจมากๆนะครับเพราะผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยต่างก็มีปัญหา ด้วยกันทั้งนั้นนะครับมายูเนี่ยก็ปัญหาชีวิตรุมเร้าเยอะมากนะครับเป็นโรคซึมเศร้าหลายๆอย่างส่วนโอกิยูกะเองก็ต้องการพลังใจจากคนที่รักยังคงรักและก็ชื่นชมน้องอยู่ก็คือไลฟ์นั้นก็เป็นไลฟ์ที่เติมใจให้กันจนเต็มมากๆนะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้เนี่ย ผมก็ได้อย่าง ถ้าในเพจผมก็เขียนบทความถึง น้องกุ้งน้องโอกิยูกะไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่ก็ได้ทำคลิปอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็ โอเคแล้วนะครับผมไม่รู้หรอกว่า น้องกุ้งน้องโอกิยูกะเขาจะมาอ่านบทความผมไหมหรือดูคลิปผมไหมแต่ว่า ผมก็ดีใจละที่ได้เขียนสิ่งดีๆ เกี่ยวกับน้องโอกิยูกะให้ทุกคนได้อ่านทำคลิปให้ทุกคนได้ชมนะครับก็หวังว่าน้องโอกิยูกะจะสู้ต่อไปนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้เสมอจากคนไทยคนนี้นะจ๊ะ สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริ้งกรุงกริ้งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ